เตรียมเฮกลุ่มไหนได้บ้าง อัปเดตข่าวสารด่วนล่าสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสิบห้า เงินช่วยเหลือ ห้าร้อย บาท สามพัน บาท และ หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ
อัปเดตข่าวสารกันนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการช่วยเหลือออกมาแล้วนะคะซึ่งในกลุ่มที่ได้รับเงินห้าร้อยบาท สามพัน บาทหรือ หนึ่งหมื่น บาทนั้นใครที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองได้รับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในส่วนตรงไหนอยู่ในกลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะซึ่งก่อนรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่สอบถามในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นทางช่องนะคะได้อัปเดตนะคะความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะทุกท่านก็อย่าพลาดกันเลยทีเดียวค่ะใครที่รอลงทะเบียนกันอยู่นะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่ไม่สามารถไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะคะฝากลูกหลานนะคะดูแลเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนให้ท่านด้วยค่ะ
มาอัปเดต
กันเลยนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลใครที่อยากทราบว่าตัวเองได้รับอะไรกันบ้างในเร็วๆนี้นะคะซึ่งแน่นอนนะคะกลุ่มแรกที่ทางช่องจะพูดถึงก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนซึ่งสอบถามกันมาเยอะที่สุดนะคะในส่วนของกลุ่มนี้นะคะจะได้รับกันคนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทอีกหนึ่งเดือนนะคะซึ่งแน่นอนนะคะในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทและเงินเพิ่มกำลังซื้อเดือนสุดท้ายแล้วนะคะอีกคนละ สองร้อย บาทนั่นเองนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้สามารถไปรูดซื้อของได้กันอีกหนึ่งเดือนนะคะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทสำหรับเงินเพิ่มกำลังซื้อนั้นคุณพ่อคุณแม่สอบถามกันมาว่าทางรัฐบาลจะแจกเพิ่มหรือไม่ต้องติดตามในตอนต่อไปนะคะว่าจะมีการอนุมัติเพิ่มหรือไม่ซึ่งล่าสุดนะคะสำหรับมาตรการล่าสุดก็จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ
มาต่อกลุ่มผู้โชคดีกลุ่มนี้เลยนะคะได้รับเงินสดนะคะโอนเข้าบัญชีให้กับทุกท่านคนละ สามพัน บาทนั่นเองและเพิ่งอนุมัติออกมาเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มนี้และยังไม่ทราบว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็รีบเช็คข่าวสารด่วนเลยนะคะสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันและอสต่างๆนะคะที่ทำงานอยู่ด่านหน้านะคะในการป้องกันเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะซึ่งก็ทำงานเช่นเดียวกับพ่อแม่พี่น้องอสมนะคะซึ่งอสมก็ได้รับเงินกันไปแล้วนะคะเหลือกลุ่มนี้นะคะและก็อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยได้รับเงินคนละห้าร้อยบาทนานหกเดือนนะคะซึ่งหกเดือนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องที่ปฏิบัติงานนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะใครที่ปฏิบัติงานเต็มจำนวนนี้ก็จะได้รับเงินจำนวน สามพัน บาทสูงสุดค่ะมาต่อกันที่กลุ่มสุดท้ายนะคะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะทางโฆษกรัฐบาลนะคะได้ออกมาประกาศนะคะขยายเวลาออกมาแล้วนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจำนวนรายละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะสำหรับใครที่อยากขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งก็มีการขยายเวลาให้กับทุกท่านนะคะใครที่ยังเดือดร้อนอยู่นะคะสามารถไปขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขาทั่วประเทศนะคะซึ่งจะขยายเวลาให้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะซึ่งก็แน่นอนในส่วนตรงนี้นะคะเป็นการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารกันไว้เพียงเท่านี้นะคะใครอยู่กลุ่มไหนได้รับความช่วยเหลือในส่วนตรงไหนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและกลุ่มอื่นนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ